สวัสดีค่ะ วันนี้โน้ตพาทุกคนมาดูการทำขนมดอกจอกนะคะ อันนี้คือทอดแบบเป็นแบบธุรกิจเลยนะคะสำหรับธุรกิจของพี่สาวนะคะ ก็คือทำขนมดอกจอกและก็ โรตีกรอบนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการทอดนะคะ พอดีน้องเขาเปิดเพลงนะคะ นุชก็เลยต้องปิดเสียงไว้นะคะ กลัวว่าจะโดนลิขสิทธิ์นะคะ อันนี้คือน้องๆเขาทำมานานแล้วนะคะ ชำนาญแล้วก็ทอดได้คล่องแคล่วนะคะ ไวนะคะ เวลาทอดก็จะใช้ดอกจอกนะคะ ที่มันเป็นพิมพ์สองอันติดกันนะคะ ทอดครั้งหนึ่งจะได้สองอันนะคะ เวลาสลับกันไปสลับกันมาก็จะได้เยอะกว่านะคะ ตอนนี้ทอดอยู่สองเตานะคะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ขนมดอกจอกก็ เอาไปส่งได้หลายที่นะคะ เกือบ แถวแถวทาภาคที่หนูอยู่นะคะ แถวแถวแสนวีก็จะส่งเกือบเกือบ ทุกจังหวัดนะคะ ส่งได้ทุกที่นะคะ ขายในจังหวัดด้วยนะคะ เพราะว่าในจังหวัดนี้ ส่วนมากที่ทำแล้วอร่อย แล้วก็มี ชื่อเสียงนะคะ ก็จะมีที่นี่ที่เดียวนะคะ ทำได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้คือทำมาประมาณหกปี ประมาณหกปีได้นะคะ พี่สาวเริ่มทำ แต่ตอนนี้ออเดอร์ก็เยอะนะคะ นี่คือรูปขนมดอกจอกนะคะ จะทำอยู่สองแบบนะคะ มันจะมีแบบเล็ก แล้วก็แบบน่าจะแบบกลางนะคะ ไม่ใช่แบบที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าใส่ถุงยังไง แม็กยังไงนะคะ จะมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ วันอื่นจะพาทุกคนมาดูวิธีการทำโรตีกรอบนะคะ พี่สาวจะทำอยู่สองอย่างนะคะ
อ๋อ แต่มันน่ะ จะมาหมูค้นหา สาสามารถอัปเดตหรอ
อืม
อ๋อโอเค อืมอืมอืม แต่ถ้าถึงข้อมูลได้เราย่าหมูย่าหมูมันตีดอนเนาะ
เขามองว่าญาติเด้อ๋อ
อ่าเปียน่ะ
งาเส
အလုံးရှစ်ဆယ်
มาแล้วเป็นมาเด้อ
อืม
มาก็ไปสร้างมา เนี่ยทำเฮียงก่อนแหละ ให้ให้ให้พักผ่อนก่อน
อืม สติแม่เขาก็ให้พักผ่อนในก็ชิดมาก็มันนอนแปดในนะจุ้มเขาจะนั่นนะ ยก็ถึงหลายๆวันมาเขาจะอุบกันอยู่ว่ามีเฮาแก่น่ากินหวานนอนรับจังนั้นกันเนาะถึงเขาอุบกันในเขาจะว่าเป็นเป็นเหมือนกันกูก่อนในว่ะจากเขาก็ซีดมั่ง ก็เลียลูกเขาว่าแน่ น่าเปิดทำ คุยกันเรื่องวัคซีนนะคะ เพราะว่าป้าไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ ที่บ้านก็ตอนนี้เขาจะเริ่มฉีด วัคซีนคนที่อายุ สี่สิบห้า ปีจนถึง ห้าสิบเก้า ปีนะคะ ตอนนี้ป้าก็เลยได้คิวไปฉีดวัคซีนนะคะ ก็เลยคุยกันเรื่องวัคซีน อันนี้ก็คือจะเป็นการใส่ การใส่ถุงนะคะ ถุงนึงก็จะใส่อยู่ประมาณ ห้า อันนะคะ อันนี้ก็คือจะ มีแล้วแต่คนที่สั่งมานะคะว่า ห้า อันหรือว่า หก อันนะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแพ็คอยู่นะคะ ที่แพ็คอยู่ก็คือมีออเดอร์หมดแล้วนะคะ คนที่โทรมาทีหลังก็คือต้องนัดเป็นวันอื่นนะคะ นี่ก็คุยกันเรื่อง อ่าที่มีออเดอร์เข้ามานะคะ เพราะว่าของนุชเองก็มีออเดอร์เข้ามานิดหน่อยนะคะ ที่มันเป็น ทองพับทองม้วนนะคะ ก็หนูก็ทำมาส่งให้กับพี่สาวนะคะ ไม่ได้ขายเองนะคะ ทำเสร็จก็เอามาไว้ที่บ้านของพี่สาว แล้วพี่สาวก็เป็นคนส่งให้นะคะ ถ้าคนที่อยู่ที่เมืองไทยสามารถทำขายได้นะคะ อย่างเช่นสูตรก็คือสามารถใช้สูตรที่มีใน YouTube ได้นะคะ แต่อันนี้พี่สาวก็ได้มาจากเมืองไทยเหมือนกันนะคะ เรื่องของสูตรนะคะ แต่นุชก็ไม่รู้สูตรเหมือนกันนะคะ ทำได้ง่ายนะคะ ขายดีนะคะ สร้างรายได้ได้นะคะ คนที่อยู่เมืองไทยสามารถทำได้นะคะ แล้วปีเขาชื่อเสียงอะไรล่ะ
ค่ะ
ปาจุยินค่ะฮะ
พอจะยินเขา
อืม
ก็เสียงยอเสียงย่ำในมันขึ้น
เขาทำกาแห้งเห็นไหมคะ
กาแห้งเห็นนั่นเถอะ
เออนะ
ก็ซื้อซื้อเสียงหลงแล้วค่ะล่ะ
เออหรือใจเออชื่อเสียงหลงก็รู้
ใจเมื่อแกปะ ปะเฉยเอาวันในกามาค่ะ
ได้แค่ว่าทำไมวะ
อ๋อเออเมื่อแกสัมมาเวททำไปเอิ้นเนาะ
เออบุกอะไรนั่นน่ะ
ไอ้
เลยนั่นน่ะอะไรก็ทำบน
อ๋อ
แล้วก็เลยเย็ดใส่เย็ดใส่เย็ดใส่มันไปอล่างบนไปมาปันนันใจอยู่
อ๋อเป็นเอาความไปมาปันไหมคะเนาะ
เออเวลากาบนตู้ไปด้วยเงินมาไปจังอยู่นะ
อ๋อ แต่เจ๊ขยาวเจ้าไหนก็หลมีหมอนไว้ก็คือ
อืม ทำแบบนี้อันถามพื้นไว้นี่กัน
อ๋อ ที่อย่างก็เคยเย่าเคยเย่ามันว่าขุนชงขุนเจียงอย่าง
อืม ใจแหละ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นุชด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันอื่นจะพาทุกคนมาดูการทำขนม โรตีกรอบนะคะ บ๊ายบาย